เบลล่าประกาศข่าวดี รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ล่าสุด เฟซบุ๊ก พลอยกับเบลได้ออกมาโพสต์ภาพของนางเอกสาวเบลล่าราณี พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า นางสาวราณีแคมเปนรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์มูลนิธิรามาธิบดี ขอแสดงความยินดี ชื่นชม และยกย่องเชิดชูท่านในฐานะบุคคล ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติ ในการสนับสนุนการดำเนินงานการแพทย์และสาธารณสุข อันจะนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนของประชาชนทั่วทั้งประเทศ คุณงามความดีในน้ำใจแห่งการให้ของท่านจะได้รับการจารึกไว้ตราบนานเท่านาน และส่งผลบุญให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากสัมภโรคาพาธ และอุปัตวันตรายทั้งปวง เจริญด้วยจตุพิธพรชัยตลอดกาลนาน งานราชอิสริยาภรณ์ คุณากรการให้ที่ไม่สิ้นสุด มูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ห้องประชุมอรรถสิทธิ์ เวชชาชีวะชั้น ห้า อาคารศูนย์การแพทย์สิริกิติ์ เรียกได้ว่าทั้งสวยและทั้งเก่งจริงๆค่ะ ทางทีมข่าวเราขอแสดงความยินดีกับสาวเบลล่าด้วยนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ